สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tripplethan นะคะ พบกับตัวแพรวอีกเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้นะทุกคนแพรก็จะมา react MV เพลงของ Lisa นะคะ ก็คือเพิ่งออกโซโล่วันนี้เลยนะคะ ใน single ที่มีชื่อว่า lalisa เน่ เอาจริงๆแล้วอะเราก็แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่บลิ้งค์ก็เหอะเพราะว่าเฮ้ยคือแบบคนไทยอะแก คนไทยที่แบบไปทำงานในเกาหลีแล้วก็แบบ โด่งดังอะ มันตื่นเต้นแล้วก็มันภูมิใจอะเราก็เลยแบบ ดีใจกับโซโล่ lisa ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเราแฟนคลับเองเราบลิ้งค์เองหรือคนไทยที่แบบเป็นแฟนเพลงเกาหลีเองเขาก็ รอดูนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเอาจริงๆตอนนี้ก็คือแบบตื่นเต้นไปถ่ายทวิตมา เห็นว่าแบบ ชั่วโมงแรกหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ฟังแล้ว6 ล้านคน มันขนาดไหน นี่คือบ่งบอกเลยนะคะว่าแบบเขารอคอย โซโล่ lisa อันนี้กันแบบมันนานมากๆ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆ เราเองก็ <laughs> ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามา reaction MV เพลง lalisa กันเลยดีกว่าค่ะ ชุดแรกเหมือนไอ้นี่ปะ อ๋อ มีภาษาไทยด้วย ว่าบีใช้ได้เลยนะ เอาจริงอะ What's my name? What's my name? ว้าว ตื่นเต้นอะ ได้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  เออเหอะ อู้ เป็นสาวแซ่บ ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ โอ้ ลุคนี้เท่มากอะ โอ้ สับอีกแล้วค่ะสับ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  pole dance เหรอ ก็สมกับเป็น YG นะ คือแบบมีความรถอะ มอไซค์เอยรถ ATV เอย สไตล์ค่อนข้างต่างกับของเจนนี่กับโรเซ่ได้แบบชัดเจนเลยนะ เอาจริง มี beat เป็นความแบบดูสนุกสนุกอะเออ เออ เฮ้ย อันนี้ออกแนวสไตล์แบบแนวฝรั่งเลยอะ เฮ้ย Oh my god เฮ้ย ชอบซีนนี้เมื่อกี้ ชฎา เฮ้ย lisa ใส่ชฎานี่ว่ะ โอ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันเนี้ย เหมือน Youth With You เลย อารมณ์แบบทำนองนั้นอะ จบแล้ว มาเดี๋ยวจะบอกความรู้สึกที่ได้ดูMV เพลง lalisa ไปนะคะว่าเออเนี่ยแพลเนี่ยรู้สึกยังไง แต่ขอพูดถึงในเรื่องของเพลงก่อน รอบแรกที่ฟังเนี่ยยอมรับเลยว่าเพลงมันไม่ค่อยติดหูนะคะ ท่อนฮุกก็แบบยังไม่ติดหูแพลเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีท่อนที่ชอบอยู่2ท่อนค่ะก็คือท่อนแรกที่เป็นท่อนเปิดเลยที่เป็น ตื้อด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 ื้อในท่อนเนี้ยเราชอบมากเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันน่าตื่นเต้นมันน่าแบบมันน่าติดตามเฝ้ารอเออมันจะเป็น feeling แบบประมาณนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบ what's my name what's my name คือจริต lisa มากไม่รู้ทำไมคือแบบเออชอบท่อนนี้กับอีกท่อนหนึ่งท่อนชุดไทย เชื่อว่าคนไทยหลายคนก็น่าจะชอบชุด ชอบฮุกนี้พอแบบจบลากเสียงปุ๊บแล้วมันตุ้มคือเสียงแบบตุ้มเหมือนเสียงกลองแล้วก็แบบ พึบ ฉากทองเข้ามา มันด้วยองค์ประกอบ MV แล้วก็แบบความสับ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 ของ lisa ใน ท่อนนั้นคือแบบโอ้ my god มันแบบมันจึ๊กเข้าไปในหัวใจคือท่อนนั้นแบบสวยอะแล้วก็แบบ ชอบมากตอน lisa ร้องท่อนนั้นอะคือแบบมันตื้อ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 เออคือแบบโห ท่อนนี้คือที่สุดนะคะ ชอบมากอยู่2ท่อนนี้เนาะจากที่ฟังครั้งแรก แล้วก็ในส่วนของ MV เนี่ย ภาพแรกที่เรามองเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นการทำงานของ lisa ในวงการเพลงตลอดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตอนเริ่มต้นฉากที่มันแบบดูคล้ายแบบ Kill This Love Blackpink มากมีความแบบอย่างนั้นเลยในความรู้สึกเรานะ แล้วจากนั้นก็จะมาแบบมาพูดถึงแบบในเรื่องของการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นแบบผมยาวผมสั้นสไตล์ฮิปฮอปเนี่ยคือแบบตัว lisa นะ อันนี้คือแบบเป็นตัวฉันฉันเจ๋งไหมฉันเท่ไหมอะไรเงี้ยนี่ตัวฉันนะทุกคนประมาณเนี้ยคือเท่าที่เราสัมผัสได้ก็จะมีฉากหนึ่งที่เป็นฉาก western หน่อยๆที่มันเป็นฉากสีสันสดใสอ่ะไม่รู้ทำไมฉากเนี้ยเรานึกถึงโคเชล่า อาจจะได้ทรงผม lisa ที่แบบแบงแล้วก็แบบมัดผมยาวๆ แต่มันนึกถึงฉากโคเชล่าที่แบบ สะบัดผมแบบบุบบุบบุบไปมาอย่างเงี้ย นึกถึงช่วงนั้นเลยมันให้ feel แบบว่าเฮ้ยเนี่ยฉันมาระดับแบบ อเมริกานะมาบุกตลาดต่างชาติอะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยฉันมาถึงขนาดนี้แล้วเป็น feel ประมาณนี้ แต่ถึงฉันจะมาไกลขนาดนั้นฉันก็ยังคงเป็นฉันเป็น Asian เป็นคนไทยเป็นอะไรประมาณนั้นนะ ในท่อนที่มันเป็นชุดไทยอ่ะคือแบบเห็นแบบท่อนนั้นคือแบบ oh my god สวยมาก lisa สวยมากมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะใส่รัดเกล้า กับทัดดอกไม้แล้วมันจะสวยทุกคนนะเว้ยแต่แบบ lisa แบบสวยอ่ะ นึกถึงนางในวรรณคดีขึ้นมาแบบทันทีทันใดแล้วยิ่งฉากหลังเป็นแบบ ทองทองแล้วแบบทำท่าแบบ อ้าย ดี ชอบฉากนี้อะทั้งฉากทั้งท่อนเนี้ยแบบ ยังชอบคราวนี้พอจบท่อนนี้ไปใช่ปะมันก็จะมีท่อนที่เป็นฉากขาวอะ ไม่รู้ทำไมอีกแล้ว <laughs> นึกถึง Youth With You มันเหมือนเป็น feeling ว่าแบบ เป็น mentor อะเหมือน lisa เป็น mentor แล้วนี่ก็คือเป็น part หนึ่งในชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือแบบโดยรวมทั้งหมดแล้วก็คือแบบ lalisa ใช่อันนี้คือสิ่งที่แบบเรารู้สึกได้จากการดู ในครั้งแรกวิเคราะห์แบบเหมือนละเอียดนะแต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็น feeling เราเองแต่คราวนี้ก็พอผ่านมาได้แบบ 4-5 วันเราก็แบบฟังมาแบบบ่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม ท่อนที่ออกจากปากเรามันเป็น lalisa ลา lalisa ลาไม่เฉยเลยกลายเป็นว่าท่อนฮุกคือมันวนเวียนอยู่ในหัวเราแบบเงียบๆมาโดยไม่รู้ตัวเฉยก็แบบอยู่ๆก็ติดว่ะแล้วก็เลยกลายมาเป็นแบบติดหูเราไปในที่สุดนะคะก็คือเพลงนี้มันต้องใช้เวลาฟังนิดนึงอ่ะถึงแบบจะติดไปเลย ก็แบบโอเคโดยรวมก็คือแบบ ดีใจดีใจภูมิใจแล้วก็ ประทับใจด้วยอะไรหลายๆอย่างมันให้ความรู้สึกว่า lisa เขาก็แบบทำได้แล้วอะไรเงี้ยคือเขาแบบ มาถึงตรงนี้ความพยายามของเขามันแบบสำลิดผลมีคนรักเขามากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแฟนคลับเขาเองหรือแม้กระทั่งแบบแฟนเพลงอย่างเราหรือแม้แต่คนไทยที่รอดู MV ของ lisa อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบว่า lisa แบบ Impact ของเขาอ่ะมันส่งผลมาถึงแบบพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ๊ยพูดไม่ถูก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับreaction MV lalisa นะคะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพลวได้นะคะ หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับการ reaction นี้ก็ได้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ